ครับผมในนามของเจ้าที่สูขภ์ปัไยยในวันละที่ขออายุกทบ12ปีผมขอขอกระพรให้ขอขอมีสุขภาพแข็งแรงเป็นลมโพรลมใจของชาวพีดีเอและชาวไทยตลอดไปด้วยเทินครับผม We wish you all the best health and happiness and a long life. Yeah, Yeah.